สำหรับใครที่ลงทะเบียนคนละครึ่งแล้วมาเข้าเป๋าตังเจอ error แบบนี้แก้ยังไงมาดูในคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ Nanane Channel ค่ะ หลายคนสอบถามเข้ามานะคะ เนื่องจากว่ามีการไปลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมาเข้าเป๋าตังทำการยืนยันตัวตนผ่านเรียบร้อยนะคะ แต่สุดท้ายมาเจอหน้าจอนี้ ขออภัยค่ะ ไม่สามารถทำรายการได้ขณะนี้กรุณาลองใหม่อีกครั้ง KLK005 นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปเจอแบบนี้นะคะ สาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าเราได้มีการลงทะเบียน พร้อมกับเข้าเป๋าตังนะคะ ในวันเดียวกันนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีการสมัครเป๋าตังแล้วได้รับ SMS ยืนยันนะคะ เราจะต้องมีการมาเข้าในวันถัดไปนะคะ ถ้าเกิดว่าลงเสร็จปั๊บเข้าเลยเนี่ยของบางคนเนี่ยมันจะมี error นี้เกิดขึ้นมานะคะ แล้วถ้าถามว่าเกิด error นี้ขึ้นมาแล้วจะแก้ไขยังไงจริงๆ ไม่ต้องแก้ไขอะไรนะคะ ให้คุณไปเข้าเป๋าตังในวันรุ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แค่นี้นะคะ คุณก็จะสามารถเข้าใช้เป๋าตังได้แล้วไม่ต้องกังวลอะไรค่ะ ไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะคะ แค่เข้าวันถัดไปก็สามารถจะเข้าใช้ได้เลยค่ะ และถ้าเกิดใครมีปัญหาติดอะไรเกี่ยวกับเรื่องเป๋าตังนะคะ นี่ทำคลิปไว้เยอะมากนะคะ เกี่ยวกับ error ต่างๆนะคะ แต่ใครยังเจออะไรแปลกๆนะคะ ที่ยังไม่เคยเจอก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวนี้จะไปหาคำตอบมาให้นะคะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ชอบติดตามโครงการภาครัฐนะคะ หรือเกี่ยวกับเทคนิคในการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ก็สามารถกดติดตามกันไว้ได้นะคะ และรับรองว่านี้จะเอาข้อมูลดีๆมาฝากทุกคนเสมอค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ มีปัญหาติดอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ